วันนี้เอาคันนี้มาปรับราคาใหม่ เอามาปรับราคาใหม่แบบขายขาดทุนน่าใจหายกันไปเลยนะครับสำหรับ Honda Accord จี สิบ Honda Accord จี สิบ คันนี้นะครับ ราคาเดิมผมตั้งไว้ เก้าแสน กว่านะ วันนี้ผมปรับเหลือ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถเลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน รถเลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะ ผมบอกเลยว่าผ่อน หมื่นหกพัน นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ไม่มุกไม่กักแน่นอนนะครับ ราคา แปดห้าเก้า เท่านั้น รถเลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับ กับ Honda Accord จี สิบ นะ เป็นรถต้องบอกเป็นคลาสที่ใหญ่พอสมควรนะ ใหญ่มากๆ ห้องโดยสารนั่งสบายมาก เมื่อกี้ถ่ายไปคลิปแรกถ่ายไป มาของบริษัท ผมไปนั่งข้างหลัง โอ้โห สบายกว้าง นะ แล้วก็เป็นรถที่ มีเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะ อยู่ใน body ที่ทำ ต้องบอกว่าตัวรถ body ใหญ่ แต่เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ทำงานควบคู่กับเทอร์โบเนี่ยเอาอยู่ ขับสนุก ขับสนุก ประหยัดน้ำมันนะครับ ระบบไม่ซับซ้อน นะครับ ก็เป็นใครที่ชอบรถที่ออปชั่นไม่เยอะมากนะ ไม่ซับซ้อน เกียร์ก็มีแค่ พี อาร์ ดี เอ็น นะ แล้วก็ใช้ระบบเกียร์ Paddle Shift เอา เบรกมือเป็นไฟฟ้า ออโต้เบรกโม นะ แล้วก็มีโหมดสปอร์ตมาให้นะ กับโหมดประหยัดน้ำมัน Eco มีแค่นั้น นะ พวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control นะครับ หน้าจอก็เป็น touch screen นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Android Bluetooth Apple CarPlay ได้นะ คันนี้เราต้องบอกว่าปรับราคาแบบ ขายชะลูดเลยแล้วกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับซีครับ วันนี้อยู่ผมเนทอโต้นะครับ วันนี้ผมมาเอา Honda มาปรับราคาใหม่ มาปรับราคาใหม่นะครับสำหรับคันนี้คือ Honda โฉมปัจจุบันเลยนะครับ เป็น Gen สิบ รถปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ แต่ว่าเป็นโฉมปีแรกที่ผลิต นะ จี สิบ ออกมานะครับ เราก็ได้ตัว หนึ่งจุดห้า อี แอล มานะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถ segment ใหญ่ เป็นรถ segment ใหญ่ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น นะ ราคาเดิมตอนนั้นตั้งขายไว้ เก้าแสน กว่าๆนะครับ วันนี้ปรับราคาใหม่เหลือ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำเลยนะ แปดห้าเก้า นะครับ ไม่ต้องดาวน์นะครับ ผ่อน หมื่นหกพัน นะครับ ได้รถ จี สิบ ไปใช้นะ ผมบอกเลยว่าขับสนุกมากนะสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ กับทำงานควบคู่กับตัวเทอร์โบนะครับ ด้านหน้าของตัว อี แอล เนี่ย ระบบส่องสว่างเป็น Full แอล อี ดี เป็น Full แอล อี ดี นะครับ นะ แล้วพร้อม Daytime Running Light แล้วก็ตัวกระจังเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับ ตัดกับสีดำ Gloss High Black หรือสีดำ Piano Black นั่นเอง นะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าดูดุ ดูหล่อนะ จริงๆ Accord กับ Civic เอฟ อี ปัจจุบันเนี่ย หน้าเหมือนกันเลย หน้าเหมือนกันเลย นะ แต่ที่เห็นคนใช้เยอะคนจะใช้ Accord เยอะกว่า เอฟ อี เพราะว่าดีไซน์เหมือนกันเปียบ ดีไซน์เหมือนกันเปียบ แล้ววันนี้ราคาประหยัดไปเลยนะ เอาจริงๆขายขาดทุนเลยแหละคันนี้ ผมจำได้ว่าตอนซื้อมาผมซื้อมา เก้าแสน นะ วันนี้เอาไป แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน นะ ดิสเบรกสี่ล้อ รัดด้วยยางโยโกฮาม่า ดิสเบรกสี่ล้อ รัดด้วยยางโยโกฮาม่า แล้วคันนี้นะ ผมบอกเลยว่าไม่มีเก็บงานสักชิ้นหนึ่ง รถเดิมสนิท เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะ คู่มือครบ book service ครบนะครับ ด้านข้างของ Accord เห็นไหมตัว Aerodynamic ของเขาตรงประตูมีหมดเลย แล้วตัดด้วยโครเมียมนะมันเพิ่มความหรูหราเข้าไปนะกระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้านะครับ ตรงปลายมีไฟเลี้ยวเหมือนเดิมนะ แล้วก็มีตัว Honda Lane Watch นะมี Honda Lane Watch มาให้นะตัวกล้องนะจากปกติ Accord อยู่ด้านล่างใช่ไหม Civic ที่อยู่ด้านล่างอันนี้ย้ายไปอยู่ด้านบน กล้องมีขนาดเล็กลงแต่คมชัดมากขึ้น นะครับ นะกุญแจ Smart Keyless สองดอกนะครับ ประตู keyless ใช้ได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆของทรง Honda Accord คันนี้นะ เห็น body ความแตกต่างไหมครับจาก จี แปด จี เก้า นะครับ ลักษณะเหมือนตรงห้องโดยสารด้านหน้าเนี่ยจะสูง ตรงนี้จะสูง พอไล่ลงมาตรงนี้จะต่ำ นะ มันเป็น aerodynamic พอลมมาปุ๊บมันตีขึ้นแล้วมันวุบลงเลยอย่างนี้นะ ซึ่งเวลาใช้การใช้งานด้วยความเร็วสูงเนี่ยต้องบอกว่าดี ดีแบบดีเยี่ยมเลย ดีแบบดีเยี่ยมเลย ถ้าใครไม่ชอบรถที่เป็นสองระบบ นะ คันนี้ก็ตอบโจทย์นะ เพราะว่าก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เพราะเป็นตัวเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี มีเทอร์โบ ถึงรถจะมีขนาด body ที่ใหญ่นะครับ แต่ว่าเครื่องตัวนี้เอาอยู่จริงๆนะเมื่อวานก็มีการไปลอง อ่าลองขับมาสักระยะหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าโอ้โหโอเค สมบูรณ์ดี นะครับ ใช้งานง่ายและแอร์เย็น แอร์ก็ข้างในเป็น dual zone นะครับนะด้านท้ายนะครับ ก็จะมีเส้นตัดโครเมียมมาแบบนี้ นะพร้อมไฟทับทิมนะครับ แล้วก็โลโก้ Accord แล้วก็ Honda นะครับ แล้วก็ไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี นะครับ ฝาท้ายรุ่นนี้นะครับ สามารถสั่งเปิดจากรีโมทได้นะครับ แล้วก็มีตัว Honda Start มาด้วยนะครับเขาเรียกว่ารีโมทรีโมทสตาร์ทแล้วกันนะ ระบบ ที่ Honda ใส่เข้ามานะครับ ที่เราสามารถสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้ก่อนได้นะครับ ในตอนที่เรายังไม่ได้อยู่ในรถนั่นเอง นะครับ ก็รุ่นนี้ก็สามารถทำได้นะ จริงๆมันมีตั้งแต่ อ่า Civic เอฟ ซี ที่ทำมาปุ๊บมี Accord ที่มีนะ ผมก็เลยมองว่าเอ้ยมันมันดีนะ มันดีนะ ด้วยระบบเครื่องยนต์ตัว iVTEC ด้วย นะ ภายในก็จะเห็นได้เลยว่าห้องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้าง กว้าง นะครับ แล้วก็ดูโครงสร้าง นะครับ เดิมหมดเลย เดิมหมดเลย เนี่ยเมนอาร์คทุกอย่างครบ นะครับ คันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับเพราะรถเนี่ยเราการันตีโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานทุกคัน แล้วก็คันนี้คือสีเดิมนอกในเหมือนเดิม นะรถเราไม่เคยเคลม นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ ไปซื้อมาเองค่อนข้างเยอะนะ หลังๆ เรามีทีมจัดซื้อแล้ว ก็ไม่ต้องออกไปแล้วนะครับ เราก็ประมูลเอาอย่างเดียว ครับกระจกเป็น Honda แท้ทุกบานนะเป็น Honda แท้ทุกบาน นะครับ กระจกก็จะมีความใหญ่ขึ้นตัดด้วยเส้นโครเมียมนะครับ ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีบานเล็กตรงนี้นะครับทำให้ห้องโดยสารเนี่ยดูไม่อึดอัด ดูไม่อึดอัดนะ มันอยู่ในช่วงเวลาเรานอนพิงพอดีมันจะอยู่ในช่วงสามเหลี่ยมตรงนั้นพอดีเห็นไหมตรงนั้นมันจะมีแบบรถมันจะดูไม่ทึบ ไม่อึดอัด นะมันจะดูโปร่งสบายเบาะภายในก็จะเป็นโทนแบบสีครีมครีมสีเทาๆสีมันออกไม่ใช่เบจอะนะแต่สีมันดูแบบสุขุมลุ่มลึกอะไรอย่างเงี้ย นะครับ นะแล้วก็ พวกเซ็นทรัลล็อกอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ตรงมือเปิดนะลายไม้ก็จะเป็นลายไม้แบบสีด้านๆนะครับ กระจกก็ปรับไฟฟ้าทุกบานนะครับ แล้วก็มีตัว อ่าเป็นกระจกออโต้คู่หน้าแล้วกันนะบัสข้างปรับไฟฟ้านะครับ มีแอร์หลัง นะครับ แล้วก็มีบาร์ให้จับ แล้วก็ตัวเบาะที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขึ้นชื่อว่า Honda Accord นะครับ เบาะหลังต้องสบาย เพราะว่ามันเป็นรถสไตล์แบบเอ่อ D segment นะ เป็นรถแบบคลาสผู้บริหารใช้นะครับ เนี่ยรถเดิม รถเดิมทุกจุด นะครับ ปรับราคาใหม่เพราะว่าเอ่อ ด้วยปี ของตัวรถแล้วก็ด้วยพอ มัน ถ้าเกิดไปตั้งราคาเดิมอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไปยากนิดนึงก็เลยปรับราคาใหม่เหลือแปดห้าเก้า นะครับก็ยอมขายขาดทุนไปหนึ่งคันนะถ้าใครมาได้คันนี้ก็ถือว่าไม่พลาดนะคุ้มแน่นอน นะครับก็คือไม่ต้องดาวน์เลยนะผ่อนอยู่หมื่นหกนะลดราคาแปดห้าเก้าเนี่ย หมื่นหกกว่าๆหน่อยๆนะหมื่นหกหมื่นเจ็ดประมาณนี้ นะครับ แต่ถ้าเป็นป้ายแดงอย่างเงี้ยรุ่นนี้สมมติล้านกว่า ลูกค้าต้องดาวน์มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยสองแสน สามแสนถึงจะผ่อนแบบหมื่นห้าหมื่นหกแต่ถ้าซื้อตอนนี้กับผมก็ไม่ต้องดาวน์นะครับ ก็ได้ rate ผ่อนไปประมาณหมื่น หมื่นหกนะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุด สี่เก้า นะสำหรับ สี่ ปี นะครับ นะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับโครงสร้างเดิมทุกคันนะครับ แล้วก็ ดูตัวคอนโซลเป็นตัวลายไม้แบบ ไม้อะไรเขาเรียกแบบ ด้านๆอ่ะความรู้สึกมันจะแบบด้านๆนิดนึงนะครับหน้าจอก็เป็นตัว touch screen นะครับเป็นจอตั้งนะครับจอนี้สามารถเชื่อมต่อ Android นะครับแล้วก็ Apple CarPlay ได้ นะครับ <coughs> สามารถสะท้อน map ขึ้นไปได้อะเอาอย่างนี้ดีกว่านะแล้วก็ระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับเป็น Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวา นะครับ โหมดการขับขี่มีมาให้ สอง โหมดนะครับ มี Econ แล้วก็โหมดสปอร์ต นะครับ ระบบเกียร์ก็ไม่ซับซ้อนนะ มีแค่ P R N D แค่นั้นนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ ที่ระบบเกียร์ไม่ซับซ้อนไม่สามารถปรับ manual ได้ เพราะว่าคันนี้มันมาพร้อมระบบเกียร์ Paddle Shift อยู่ด้านหลังนะ ระบบเกียร์ Paddle Shift ตัวนี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เลย นะครับ ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับเขาเรียกเหมือนเกียร์มือนั่นเองนะ ถ้าใครใช้คล่องๆถนัดถนัดก็ต้องบอกว่า มันเป็นเกียร์ที่ดี smooth แล้วด้วยเครื่องยนต์ที่เป็น Honda นะเกียร์ของ Honda มันตอบโจทย์เรื่องการใช้งานทุกอย่างจริงๆนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยลองใช้รถ Honda นะครับ ก็แจ้งให้ทราบตรงนี้เลยว่าเออมัน มันเสถียร เอาง่ายๆคือมันเสถียร นะครับ มันจะไม่มีอัตรารอรอบนู่นนี่นั่นเลยนะ คุณแค่กดคันเร่งปุ๊บรถไปเลย แล้วยิ่งเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบด้วยนะครับ นะ ก็ต้องบอกว่าอัตราเร่งดีดีเยี่ยม นะครับ ปุ่ม Push Start นะครับ ปุ่ม Push Start Traction Control นะครับ Trip A Trip B แล้วก็ปรับความสว่างหน้าเรือนไมล์นั้นที่เปิดฝาฝาโปรง นะครับ ที่พวงมาลัยก็จะเป็นหนังสามก้านนะครับ เป็น Full Multi Function นะครับ รุ่นนี้ก็จะได้ Cruise Control มา ตัวนี้คือ Cruise Control นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Honda Lane Watch Honda Lane Watch นะครับ เราสามารถกดดูได้ หรือว่าเราจะเปิดไฟเลี้ยวอย่างเงี้ย กล้องก็จะขึ้นนะครับ ระบบไฟหน้าเป็นออโต้ นะครับ ระบบเกียร์ Paddle Shift มีให้นะครับ อันนี้เป็นเลขไมล์ ผมเปิดให้ดู นี่หน้าจอเขาจะเป็นเข็มแบบนี้นะครับ นะ เลขไมล์เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบกิโล นะครับนะต้องบอกว่ารถสวยจริงนะผมบอกเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะเดี๋ยวผมลองกดตรงปลายนี้ให้ดู กดปุ๊บนะกล้องมันจะขึ้นตรงนี้ กล้องมันจะขึ้นตรงนี้อันนี้คือกล้องที่ติดอยู่ที่ปลายกระจกด้านซ้ายนะครับมันเป็นเอาไว้มองมุมอับสายตาแค่นั้นเอง นะครับมองมุมอับสายตา นะครับ หรือว่าเวลาเราจะแซงซ้ายอย่างเงี้ยเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บกล้องขึ้นเลยนะมันก็ดีแต่ถ้าเป็นโตโยต้ามันก็จะเป็นตัวระบบ blind spot แจ้งเตือน มุมอับสายตาด้านข้างนะครับตัวนั้นมันก็จะเป็นไฟมีเสียงนะตัวนี้มันก็จะเป็นกล้องแล้วมันก็จะมีเสียง นะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะสี่สูบเรียง หนึ่งพันห้าร้อยซีซี นะครับทำงานควบคู่กับระบบอัดอากาศเทอร์โบนั่นเองนะครับ ห้องเครื่องฝากระโปรงเดิมหมด นะครับดูสติกเกอร์มอก เนียนกริบหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับ รถเราใหม่จริงคันนี้มาปรับราคาแบบยอมขายขาดทุนเพื่อ เอฟ ซี ที่ต้องการตัวรถแบบที่เป็น D segment ที่ไม่ต้องไม่ที่ไม่ค่อยชอบ Camry กันนะครับก็ดูเป็น Honda Accord เราก็มี นะครับแต่ Honda Accord Hybrid เรายังไม่มีนะเรามีแต่ที่เป็นเบนซินล้วนเนี่ยตัวเทอร์โบอยู่ด้านหน้า อันนี้ห้องเครื่องตัวใหม่เป็นคอยอิสระแยกสี่หัว นะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เป็นแบตแห้งนะครับเนาะยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Honda Accord คันนี้ นะครับราคาเพียง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำเลยนะแปดห้าเก้านะครับมาก่อนได้ก่อนนะโทรตามเบอร์ที่ผมขึ้นไว้ด้านบนนะซ้าย ซ้ายมุมจอด้านบนแล้วกันนะผมเนททอโต้ครับ